เคยสงสัยไหม ทำไมบางคนทำอิบาดะห์ดูเหมือนจะน้อย แต่เขากลับได้ผลบุญมหาศาล ขณะที่เราทำเยอะ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้อะไรเลย คำตอบอาจอยู่ที่คุณภาพของอิบาดะห์ไม่ใช่แค่ปริมาณของมัน 10 วิธีเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนอิบาดะห์ให้ยิ่งใหญ่ 1. ค่ะ เริ่มด้วยเนียตที่บริสุทธิ์ อินนามานอัมานบินเนียตทุกการกระทำที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเริ่มต้นด้วยใจที่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์ 2 ค่ะ ละหมาดด้วยหัวใจไม่ใช่แค่ร่างกาย ใส่ใจทุกอายะห์ทุกท่วงท่า ไม่ใช่แค่ขยับแบบรีบๆ 3 ค่ะ กล่าวซิกเกตเป็นประจำ แม้เพียงไม่กี่วินาที ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮุอักบัร หะดีษบอกว่าเป็นคำที่รักยิ่งของอัลลอฮ์แต่เบามากบนลิ้นของเรา 4 ค่ะ ทำทุกสิ่งด้วยความสม่ำเสมอ แม้จะเล็กน้อย ท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า การงานที่อัลลอฮ์รักที่สุดคือสิ่งที่ทำสม่ำเสมอ 5. อิบาดะห์ลับๆที่ไม่มีใครรู้ แต่ผลบุญมหาศาลเหลือเกิน เพราะไม่มีใครเห็นนอกจากอัลลอฮ์ 6. ซอบัรระหว่างอิบาดะห์การอดทนในละหมาด การฝืนง่วงเพื่อซิเกต คือสิ่งที่อัลลอฮ์รักที่สุด 7 ค่ะ ขอโดอาอย่างเชื่อมั่น เพราะพระองค์บอกว่าข้าอยู่ใกล้และจะตอบรับคำวิงวอนของผู้ที่วิงวอนต่อข้า 8 ค่ะ ขออภัยโทษด้วยใจที่ถ่อมตน อิสติฆฟาร์บ่อยๆ เปิดทางให้เรารับเราะห์มัตจากพระองค์ 9 ค่ะ นึกถึงความตายเสมอ มันทำให้ทุกอิบาดะห์เต็มไปด้วยความตั้งใจ 10 ทำด้วยหัวใจที่รู้สึกว่านี่อาจเป็นอิบาดะห์ครั้งสุดท้ายของเรา แล้วทุกการอิบาดะห์จะเปลี่ยนไปทันที ลองเลือกเพียงหนึ่งอย่างใน 10 ข้อนี้ แล้วทำมันด้วยหัวใจ ใครที่พร้อมจะเริ่มในวันนี้ พิมพ์ในคอมเมนต์มาค่ะว่า อินชาอัลลอฮ์ฉันจะเปลี่ยนอิบาดะห์ที่ธรรมดาให้มีคุณภาพ แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ต่อเพื่อส่งต่อผลบุญนะคะ